สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ เราอยู่ในซีรีส์ ศรัทธาต้องพิสูจน์ พี่น้องครับ ตอนนี้เป็นตอนที่สองพูดถึงเรื่องของทัศนะที่เราเองนั้นจะต้องเรียนรู้เมื่อเรามีความศรัทธาในพระเจ้า เราต้องเรียนรู้ว่า ความศรัทธาหรือความเชื่อนั้นก่อให้เกิดความรอดชีวิตนิรันดร์ ในขณะเดียวกันครับเมื่อเรามีชีวิตนิรันดร์แล้ว เราเองนั้นก็จะต้องทำในสิ่งที่ดีก็คือแสดงออกถึงชีวิตของเรา ชีวิตนิรันดร์ที่เรามีอยู่ความรอดของเราด้วยการประพฤตินั่นเอง การให้ความรักการให้คำปรึกษาการให้ความดูแลเอาใจใส่การสร้างสาวก เป็นเรื่องของ คำสั่งนะครับไม่ใช่เป็นทางเลือก และพระเจ้าก็ประทานของประทานให้กับเราในการที่เราเองนั้นจะทำตามพระมหาบัญชาของพระองค์ พระเจ้าประทานให้เรามีการหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันเสริมสร้างขึ้นซึ่งกันและกัน ให้ให้เกิดการเล้าโลมจิตใจการช่วยเหลือกันตักเตือนกันหนุนจิตชูใจกัน บางคนมีของประทานพิเศษ แต่ว่าคริสเตียนทุกคนนั้นมีหน้าที่อย่างเดียวกันคือการสำแดงความรักครับ วันนี้เราได้สำแดงความรักกับใครหรือยังครับ วันนี้เราได้อธิษฐานเผื่อใครหรือยังครับเช้านี้ตื่นขึ้นมา คริสเตียนทุกคนเรามีหน้าที่ในการช่วยเหลือคนอื่นนะครับ จากพระธรรมยากอบที่เมื่อวานนี้ เราได้อ่านไปแล้ว ยากอบเตือนสติเราอีกครั้งครับว่าความเชื่อของเราหากไม่ได้แสดงออกมาเป็นการกระทำความศรัทธาของเรานั้นก็ไร้ประโยชน์นะครับ ความศรัทธาความเชื่อของเราหากไม่ได้แสดงออกมาเป็นการกระทำลักษณะที่เอาใจใส่ต่อความต้องการของผู้อื่น ตอบสนองต่อความจำเป็นต้องการหรือความเรียกว่านีดของคนอื่นนั่น เนี่ยถ้าหากไม่ได้แสดงออกมาไม่เคยทำเลยหรือไม่ได้ทำเลยหรือนานแล้วไม่ได้ทำแสดงว่าความเชื่อศรัทธาของเรานั้นกำลังเริ่มห่อเหี่ยวหรืออาจจะไม่มีตั้งแต่ต้น พี่น้องครับมีการบันทึกถึงความคิดเรื่องนี้ตลอดพระคัมภีร์ใหม่เลยครับ ว่าเราทุกคนนั้นถูกสอนให้เสริมสร้างคนอื่นนะครับให้สร้างสาวก เราถูกสอนว่าเราต้องตักเตือนขัดเกลาซึ่งกันและกันฝึกฝนหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือคนที่มีมีสภาพที่แย่กว่าเราจิตใจเหนื่อยอ่อน เหล่านั้นให้มีกำลังขึ้นมา เนี่ยครับ ให้การดูแลคนที่อ่อนแอกว่าให้ให้การดูแลคนที่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ให้การช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาส และไม่หนำซ้ำทำอดทนต่อคนที่อยู่รอบข้างเราด้วย อดทนต่อคนที่ไม่ไม่น่ารักที่อยู่รอบข้างเรา เนี่ยครับคือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้พูดไว้ ผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างหนึ่งเทสโลนิกาครับซึ่งในพระวจนะของพระเจ้านั้นได้กล่าวชัดเจนหนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบเอ็ดถึงข้อสิบสี่นะครับ หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้า ข้อ สิบเอ็ด ถึงข้อ สิบสี่ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ เหตุฉะนั้นจงหนุนใจกัน และต่างคนต่างจงก่อกันขึ้น ตามอย่างที่ท่านกำลังทำอยู่นั้น พี่น้องทั้งหลาย เราขอวิงวอนท่านให้นับถือคนที่ทำงานอยู่ในพวกท่าน ซึ่งปกครองท่านในองค์พระผู้เป็นเจ้า และตักเตือนท่าน จงเคารพและรักเขาให้มากเพราะงานที่เขาได้กระทำ จงอยู่อย่างสงบสุขด้วยกัน และพี่น้องทั้งหลาย เราวิงวอนพวกท่านให้ตักเตือนคนที่เกียจคร้าน หนุนน้ำใจผู้ที่ท้อใจ ชูกำลังคนที่อ่อนกำลัง และมีใจอดเอาเบาสู้ต่อคนทั้งปวง จงระวังให้ดี อย่าให้คนใดทำชั่วตอบแทนการชั่ว แต่จงหาทางทำดีเสมอต่อพวกท่านเอง และต่อคนทั้งปวงด้วย พี่น้องครับคำว่าหาทางทำดีเสมอต่อพวกท่านเอง ในภาษาอังกฤษนั้นชัดเจนครับ See that no one pay back wrong for wrong, but at all times make it your aim to do good to one another and to all people. At all time หมายความว่าทุกเวลา Make it your aim แปลว่าจงตั้งเป้า จงตั้งเป้าที่จะทำความดี หาทางทำดีครับ หาทางทำดีต่อพวกเราเองและต่อคนอื่น เนี่ยครับคือสิ่งที่เป็นการแสดงออกซึ่งความเชื่อ ซึ่งความศรัทธาที่เรามีกับพระเจ้า เราเห็นนะครับ ยากอบเตือนสติเราหลายครั้งทีเดียว พระคัมภีร์ก็ พูดกับเราอย่างนี้ บอกว่าเราต้อง เสริมสร้างคนอื่น เราต้องตักเตือนขัดเกลาฝึกฝน เราต้องให้โอกาสคนอื่น เราต้องอดทนต่อคนที่ไม่น่ารัก อดทนต่อเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น อดทนต่อคนที่อยู่รอบข้างเรา พี่น้องครับ ขอให้เรารับรู้ว่าคนที่อยู่ฝ่ายวิญญาณทุกคนนั้นมีบทบาทที่จะฉุดคนที่ล้มลงในความบาป ให้ลุกขึ้นอีกครั้งหนึ่งด้วยใจอ่อนสุภาพ มีบทบาทที่จะแบกภาระของกันและกัน และมีหน้าที่ที่จะกระทำดีต่อคนทั้งปวง ไม่ว่าต่อพี่น้องคริสเตียนหรือบุคคลภายนอก คนของพระเจ้านะครับ ก็คือพวกเรานี่แหละครับ จะต้องมีจิตใจเมตตากรุณา มีจิตใจสุภาพอ่อนน้อม มีจิตใจถ่อมสุภาพ อ่อนโยน อดทนนาน อดกลั้น มีความรักและพร้อมเสมอที่จะให้อภัยคนอื่น พี่น้องครับ ผมจะค่อยๆพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือสิ่งดี มากมายที่เราควรจะต้องทำและทำให้สำเร็จ พี่น้องครับ เราจะต้อง ฉุดคนที่ล้มลงในความบาปให้ลุกขึ้น เราจะต้องรับบทบาทที่จะแบกภาระของกันและกัน เราจะต้องมีหน้าที่ที่จะกระทำดีต่อคนทั้งปวง ไม่ว่าเป็นพี่น้องคริสเตียนหรือบุคคลภายนอก เราซึ่งเป็นคนของพระเจ้านั้นจะต้องมีจิตใจเมตตากรุณา เราซึ่งเป็นคนของพระเจ้านั้นจะต้องมีความสุภาพอ่อนน้อม มีใจถ่อมสุภาพอ่อนโยน มีความรักความอดทนนาน และพร้อมเสมอที่จะให้อภัยคนอื่น พี่น้องพร้อมไหมครับที่จะให้อภัยคนอื่นๆที่ทำผิดต่อเราแม้ว่าเราจะเป็นฝ่ายถูกก็ตามคริสเตียนมีบทบาทที่จะเข้าหาเป็นผู้ริเริ่มครับเป็นผู้ริเริ่มนำการคืนดีเป็นผู้ที่เข้าใจถึงความต้องการของคนอื่นเราก็สามารถที่จะให้คำแนะนำเสริมสร้างให้คำปรึกษาเข้าถึงความต้องการของคนอื่นได้และเข้าถึงอย่างแท้จริงด้วยครับเรื่องครับขอพระเจ้าเสริมกำลังพวกเราในการที่เราจะต้องตั้งใจก่อนนะครับว่าเราอยากจะช่วยคนเราปรารถนาที่จะช่วยคนและเราทูลขอพระเจ้าให้เรามีความสามารถที่จะช่วยคนสามารถช่วยคนได้อย่างมีประสิทธิภาพสามารถที่จะมอบให้ความรักของพระเจ้าที่ผ่านเราไปถึงคนอื่นแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราจะต้องมีชีวิตที่รู้จักพระเจ้ารับความรักของพระเจ้าและมีความตั้งใจที่จะอุทิศตัวเพื่อรับใช้พระเจ้าในเรื่องนี้เพียงครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะหนุนใจในวันนี้ครับเราเองเราต้องพิสูจน์ความศรัทธาของเราออกมาเป็นการประพฤติขอพระเจ้าช่วยเรานะครับเพื่อที่เราจะรักคนอื่นด้วยความรักของพระเจ้าให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ที่เตือนสติพวกเราทั้งหลายว่าเรามีหน้าที่รับผิดชอบเมื่อเราเป็นผู้เชื่อในพระองค์และความรับผิดชอบตรงนี้จะเป็นหลักฐานพิสูจน์ถึงความรอดของพวกข้าพงหลายซึ่งความรอดนั้นเกิดขึ้นโดยความเชื่อความรอดนั้นเกิดขึ้นเพราะพระองค์เป็นพระคุณของพระองค์เท่านั้นเกิดขึ้นโดยพระเยซูคริสต์ผู้ได้ทรงสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายเกิดขึ้นโดยพระเยซูคริสต์ผู้ได้ทรงเป็นขึ้นจากความตายมีชัยชนะเหนือความบาปและความตายขอบคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รู้จักกับพระองค์และขอบคุณพระองค์สำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ทรงทำให้พวกเราหลายมีความกระจ่างแจ้ง มีการส่องสว่างเข้ามาในชีวิตเพื่อที่ข้าพเจ้าจะรู้ความจริงของพระองค์และสามารถปฏิบัติความจริงของพระองค์ ตามพระองค์อย่างถูกต้องได้ ขอขอบพระคุณพระองค์ ขอมอบพี่น้องของข้าพระองค์รวมทั้งตัวข้าพระองค์เองที่จะอุทิศตัว ในการ รับการเสริมสร้างจากพระองค์ และในเวลาเดียวกัน ที่จะสามารถแบ่งปันความรัก ในเวลาเดียวกันสามารถแบ่งปันการเสริมสร้าง และอยู่เพื่อคริสตจักรของพระองค์อยู่เพื่อแผ่นดินของพระองค์อยู่เพื่อ พระองค์จะรับเกียรติ กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรครับสวัสดีครับ
เก็บอยู่ในใจ ไม่พอต้องแบ่งออกไป เรื่องราวความรักมากมายพระเจ้าประทานให้มา แบ่งปันความรัก ไม่มีวันจะหยุดพัก ให้คนมากมายรู้จักความรักที่ดีที่สุด แม้โลกจะสั่นหวั่นไหวแม้ใครจะไม่ฟังฉันฉันจะประกาศแบ่งปันพระพรมากมาย แม้โลกจะเปลี่ยนแปลงไปฉันจะไม่ขอเปลี่ยนใจขอเพียงใครใคร ได้ฟังเรื่องราวพระองค์ เก็บอยู่ในใจ ไม่พอต้องแบ่งออกไป เรื่องราวความรักมากมายพระเจ้าประทานให้มา แบ่งปันความรัก ไม่มีวันจะหยุดพัก ให้คนมากมายรู้จักความรักที่ดีที่สุด แม้โลกจะสั่นหวั่นไหวแม้ใครจะไม่ฟังฉันฉันจะประกาศแบ่งปันพระพรมากมาย แม้โลกจะเปลี่ยนแปลงไปฉันจะไม่ขอเปลี่ยนใจขอเพียงใครใคร ได้ฟังเรื่องราวพระองค์ แม้โลกจะสั่นหวั่นไหว แม้ใครจะไม่ฟังฉัน ฉันจะประกาศแบ่งปันพระพรมากมาย แม้โลกจะเปลี่ยนแปลงไป ฉันจะไม่ขอเปลี่ยนใจ ขอเพียงใครใคร ได้ฟังเรื่องราวพระองค์ ขอเพียงใครใคร ได้ฟังเรื่องราวพระองค์